สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้กลับมาเจอกับผมแวน เค เอฟ ซี เช่นเคย แล้ววันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นๆหรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลก หากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยรออ่านกันทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ และในวันนี้ผมจะมาเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่มหาเศรษฐีชาวรัสเซียที่เป็นเจ้าของสโมสร Chelsea อย่างโรมันอับราโมวิชได้ทำการประกาศขายสโมสร Chelsea ไปเมื่อไม่กี่วันก่อน หลังจากที่เป็นเจ้าของสโมสรมาตั้งแต่ปี สองพันสาม ก็เกือบเกือบสิบปีเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุก็มาจากสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในยูเครนนั่นแหละครับ ซึ่งราคาที่เสี่ยหมีตั้งไว้สำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของสโมสรก็จะอยู่ที่ราวๆ สามพัน ล้านปอนด์ ตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท ถ้าหากว่าใครมีเงินเก็บเหลือๆอยู่ก็ลองติดต่อไปดูได้ ซึ่งมันก็ได้มีเรื่องตลกเกิดขึ้นเมื่อคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์นักมวย ยู เอฟ ซี ชื่อดังได้โพสต์ภาพแชทลง Twitter ของตัวเอง เขียนว่า Chelsea ตั้งขายอยู่ สามพัน ล้านปอนด์ไปซื้อกันเถอะ ซึ่งหลังจากโพสต์ไปได้ไม่นานก็เกิดเป็นกระแสต่างๆขึ้นมามากมายในโซเชียลมีเดีย ซึ่งหลังจากที่เขาโพสต์แชทของเขาไปได้ไม่กี่ชั่วโมง คอนเนอร์ก็ได้โพสต์คลิปอีกหนึ่งคลิปบน Twitter ของเขา ซึ่งในคลิปจะเห็นเป็นเหมือนแอนิเมชันจากเกมฟีฟ่าที่ปกติจะมีโหมดที่เราสามารถสร้างตัวละครขึ้นมาเพื่อที่จะได้ลองไปเล่นเป็นผู้จัดการทีมสโมสรต่างๆได้ แต่จากในคลิปที่คอนเนอร์โพสต์ก็จะปรากฏเป็นหน้าของตัวคอนเนอร์เอง ที่กำลังเป็นเจ้าของสโมสร Chelsea คนใหม่อยู่นั่นเอง โดยเขาได้เขียนคำบรรยายประกอบคลิปไว้ประมาณว่าไปให้สุด แล้วก็แท็ก Official Account ของสโมสร Chelsea ซึ่งก็เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากแม้แต่ตัวของอดีตกัปตันทีมอย่างจอห์นเทอร์รี่ก็ยังมา reply ตอบเป็นอีโมจิ ซึ่งถามว่าดีลนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้ไหม ก็ต้องตอบเลยว่ายากมากๆ แต่ก็ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เพราะถึงแม้ว่าตัวของคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์จะรวยเอามากๆ แต่มูลค่าทรัพย์สินโดยรวมของคอนเนอร์ก็ยังอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งมันก็ยังห่างไกลอีกมากกับราคาที่ตั้งไว้ถึง สามพัน ล้านปอนด์เลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเป็นการเรียกเสียงหัวเราะของเจ้าตัวซะมากกว่า เพราะนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่นักมวยเซเลบคนนี้ออกมาพูดถึงโลกฟุตบอล เพราะเมื่อปีที่แล้วเฮียแกก็เคยทวิตว่า เฮ้ยทุกคน ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกคุณคิดว่ายังไงกันบ้าง และถ้าหากว่าไม่ใช่คอนเนอร์ ในตอนนี้มีใครที่มีโอกาสจะมาเป็นเจ้าของคนใหม่ของ Chelsea ได้บ้าง ซึ่งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ได้มีรายงานว่าโรมันอับราโมวิชได้ทำการติดต่อไปยังมหาเศรษฐีชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่ชื่อว่าฮันส์ยอร์กวิสว่าสนใจที่จะซื้อสโมสรไหม ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเขาได้รับการติดต่อมา แถมยังได้เล่าต่ออีกด้วยว่า ตอนนี้เสี่ยหมีกำลังวุ่นรีบขายวิลล่าหรูทั้งหลายของเขาในอังกฤษให้หมด และกำลังพยายามรีบขาย Chelsea ให้ได้เร็วที่สุดอีกด้วย ส่วนตัวของเศรษฐีสวิสรายนี้ก็ได้ปฏิเสธความสนใจไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะราคาที่ตั้งมานั้นสูงไป เขามองว่ามูลค่าของสโมสรควรจะอยู่แค่ที่ราวๆ สองพัน ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ก็ยังเปิดโอกาสที่จะลงทุนถ้าหากว่ามีหุ้นส่วนเข้ามาร่วมลงทุนด้วย ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าคอเนอร์ แม็คเกรเกอร์อาจจะสนใจมาเป็นหุ้นส่วนคนนั้นหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันต่อไป และก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความบันเทิงหรือความรู้ใหม่ๆจากคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ